เสร็จแล้วครับ ลมดำ ลมไม่ค่อยสวยนะครับ ลมกับน้ำมันเครื่องเก่าครับ เป่าไฟให้ร้อนแล้วก็ลนครับ เสร็จแล้วครับ มันขึ้นสนิมครับถ้าเราปล่อยไว้ แต่แบบนี้ผมว่าน่าจะไม่ขึ้นนะครับ ไม่ค่อยมีความรู้ แต่มันมีน้ำมันเครื่องชโลมอยู่ไม่น่าจะขึ้น นกสองชั้นนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเปิดลำกล้องแป๊บนึงครับ นี่ครับ ดันออกทุกปลอกเลยครับ เพราะว่าจุดสองสองถ้าเราทำลำมันไม่พอดีหรือลำกล้องไม่แวว มันจะเอาออกยากครับจุดสองสองเพราะมันชอบบวม ผมก็เลยทำแบบนี้ครับ ออกชัวร์ เมื่อก่อนทำตัวดีดปลอกครับ ไม่ออก เพราะว่าผม คว้านใหญ่ไปด้วยครับลำกล้องรังเพลิง เป็นลำเกลียวนะครับ แต่รูรังเพลิงผมคว้านใหญ่ไป มันก็เลยไม่ออก มองไม่ค่อยเห็นครับ แน่นครับ ยิงไปประมาณกล่องนึงได้ครับ แต่จุดสองสองมันไม่แรงครับ มันไม่ค่อยคลอนครับ แต่ว่าเวลาเราเจาะตัวล็อกลำเนี่ย เราต้องเจาะให้พอดีกับสลักของเรานะครับ ไม่งั้นเวลาเราโยกแบบนี้มันจะกอกแกกกอกแกกกอกแกก เราต้องกดให้แน่นแล้วก็เจาะ ถ้าแบบนั้นมันจะไม่กอกแกกครับ ของผมเลื่อนไม่ได้เลยครับ โยกไม่ได้เลย พอผมทำพอดีแต่เวลากดเนี่ย เวลากดเนี่ย มันกดออกยากหน่อย มันแข็งหน่อย เราต้องกดลำกล้องนิดนึง แล้วก็ กด แล้วมันจะแน่นครับ มันจะไม่หลวมไม่คลอน น่ายิง สองสองแมกนัมได้ สองสอง แอล อาร์ ได้ครับ เชื่อมไม่ค่อยสวย เชื่อมไม่ค่อยเก่งครับ ก็เลยใช้วิธีลมดำปิดรอยเชื่อม แต่ผมรู้สึกว่าลมแบบนี้ดีกว่าลมกับน้ำยานะครับ ถ้าน้ำยาไม่แพงไม่ใช่ของดี มันจะออกด่างๆครับ แต่นี้ผมว่าก็ดำอยู่นะ น้ำมันเครื่องเก่า ครับติชมได้ครับ <coughs> ด้ามมาด้ามนี้ผมทำกับพลาสติกนะครับ ไม่เก่งเรื่องงานไม้ ก็พอใช้งานได้ แม่นมาก ลำกล้องมันยาวด้วย แม่น สิบห้าเมตร ยิงให้ตรงศูนย์ไม่มีพลาดครับ ครับ สวัสดีครับ